มาดูการบ้านสองข้อแรกกันนะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นหาค่า R กับ T ซึ่งมันออกข้อสอบแน่ๆ ก็ข้อนี้น่าจะแบบครบอยู่ โอเคดูเลยแบบไปไวนิดนึงนะ ก็หยุดคลิปดูเอา จะได้ไม่เกิน15 นาที ข้อแรกใช่ไหม ข้อ A อะเขาถามว่าปริมาณ ปริมาณ A B C อะในรูปสื่อถึงอะไร ซึ่งมันสื่อถึง amplitude ของคลื่นต่างๆ มีสามคลื่นใช่ไหมอะเรามาดูอันแรกก่อน ข้อ A ก็เขียนเลยว่า ปริมาณ A B C มันก็คือ amplitude มันคือ amplitude ของคลื่นสามอันนะแต่ว่าเราก็ต้องดูอีกทีว่ามันคือคลื่นอะไรบ้างซึ่งเราก็ดูจากรูปได้เลยมันจะมีคลื่นสามตัวใช่ไหมก็คือคลื่นส่งผ่านคลื่นตกกระทบแล้วก็คลื่นสะท้อน ซึ่งอันเนี้ยแน่นอนว่าต้องเป็นคลื่นตกกระทบเพราะว่ามันมาตกกระทบใช่ไหมก็เขียนเลย A คือ amplitude ของ คลื่นตกกระทบ B B อะ มันสะท้อนกลับถูกปะก็แสดงว่ามันต้องเป็นแอมพลิจูดของคลื่นสะท้อน แล้วก็เหลืออันสุดท้ายแล้ว ก็คือคลื่นส่งผ่าน ประมาณนี้เลยข้อ A ไม่มีอะไรมาก ส่วนข้อ B กับ C มันจะเป็นคำนวณซึ่งมันแตกต่างกันมากอยู่เพราะว่าคำตอบมันจะไม่เหมือนกันเลย เราไปดูข้อ B เลยนะเขาบอกว่า ถ้า e เท่ากับ 2.5 v 0 2.5 v 0ในที่เนี้ยมันก็คือ e มากกว่า v ศูนย์ถูกไหม อะ e มากกว่า v ศูนย์ อะจริงๆอะถ้าแทนสูตรอะมันก็ได้เลยแต่ว่าอยากอธิบายเป็น กราฟให้ดู แบบจากกราฟที่เขาให้มา ดูนี่ e มากกว่า v ศูนย์ก็คือ e อะมันก็จะต้องอยู่ประมาณ ประมาณตรงไหนก็ได้แหละแล้วแต่เราวาด เพราะว่ายังไงอะมันก็มากกว่า v ศูนย์อยู่แล้วถูกปะ ซึ่งถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยก็แสดงว่ามันต้องมีครบทั้งสองคลื่นเลยก็คือมีทั้งส่งผ่าน ก็คือ T แล้วก็มีทั้งสะท้อนด้วย ก็คือ R ทีนี้เราก็ต้องมาคำนวณหาว่า R กับ T อะมันมีสัดส่วนเท่าไหร่ในการสะท้อนกับการส่งผ่านเนาะซึ่ง เราหาจาก R สูตรมันจะจำง่ายกว่าก็คือ เราเขียนสูตรเราเลยก็คือจาก R เท่ากับ absolute k หนึ่งลบ k สอง ส่วนด้วย k หนึ่ง บวก k สอง แล้วก็ absolute ปิด ทั้งหมดยกกำลังสองและทีเนี้ยค่า k อะหายังไงก็ ดูค่า k ขอเขียนไว้อีกฝั่งนะ ค่า k เนี่ยมันจะมีสองแบบก็คือ k หนึ่ง มันจะเท่ากับ square root สอง me ส่วน h bar กำลังสอง แล้วก็ k สอง ก็คล้ายๆกันเลยแต่ว่าจะมีเพิ่มขึ้นมาตัวหนึ่งมันก็จะเป็นสอง m e ลบ v ศูนย์ ส่วน h bar กำลังสองแบบนี้เลย ทีนี้เราก็ทำการแทนค่าคำนวณได้เลย ก็ อาจจะเพิ่มเพราะว่า solution เนาะแสดงวิธีทำ ก็หาค่า k ก่อน เมื่อ e เท่ากับ 2.5 v ศูนย์ใช่ไหม แล้วก็จะได้ว่า อะ k หนึ่ง จะได้ k หนึ่งนะเท่ากับ แล้วก็แทนค่าเข้าไปเลย ก็จะเป็นสอง m e เท่ากับสองจุดห้า v ศูนย์ใช่ไหม ก็เขียนสองจุดห้า v ศูนย์ อะ ข้างล่างก็ติด h bar กำลังสองไว้เหมือนเดิม ก็จะได้เท่าไหร่ ก็จะได้ สองเอาไปคูณกับสองจุดห้าเนาะก็จะได้เป็น k หนึ่งอะ ก็จะมีค่าเท่ากับ สองคูณสองจุดห้าได้ห้าก็ได้เป็นห้า mv ศูนย์ ส่วน h bar กำลังสอง ต่อไปหา k สองต่อเลย จะได้ ขยับลงมานิดนึงก็ได้ อะ k สอง ก็แทนเหมือนเดิม สอง m e ลบ v ศูนย์ใช่ไหม ซึ่ง ถ้าแทน e เท่ากับสองจุดห้า v ศูนย์นะมันจะลบกับ v ศูนย์ได้ก็แทนลงไปสองจุดห้า v ศูนย์ลบกับ v ศูนย์ แบบนี้ ข้างล่างก็ h bar กำลังสองเหมือนเดิม แล้วก็ มันสามารถลบกันได้เนาะสองจุดห้า v ศูนย์ลบหนึ่ง v ศูนย์ก็เลยจะได้เป็น สอง m คูณกับสองจุดห้าลบหนึ่งก็คือหนึ่งจุดห้า v ศูนย์ ส่วนด้วย h bar กำลังสองเหมือนเดิม เราก็เลยจะได้ k สองอะมีค่าเท่ากับ สองคูณคูณหนึ่งจุดห้าก็คือสาม m v ศูนย์ส่วน h bar กำลังสองแบบนี้ทีเนี้ยขั้นตอนต่อไปอะมันจะวุ่นวายนิดนึงตรงแทนค่าเนี่ยแหละ แทน k เข้าไปในสูตรเนาะแต่ว่ามันจะง่ายมาก โอเคเราแทนเลย จากสูตร R ก็เลยจะได้ R เท่ากับ ทีนี้เราก็แทน k ที่เราได้อะมาขออนุญาตก๊อป k หนึ่งใช่ไหม ก็คืออันนี้ แล้วก็ลบ k สอง R ลบ k สอง แล้วข้างล่างอะก็เป็น k หนึ่งบวก k สองถูกปะเราก็ก๊อปลงไปทั้งก้อนได้เลยเปลี่ยนเครื่องหมาย อันนี้เพิ่มความยาวนิดนึง อันนี้ก็ลบอันนี้ก็บวก ทั้งหมดยกกำลังสองด้วย ทีเนี้ย มันสามารถตัดกันได้หลายตัวเลย ก็คือ เห็นว่าว่ามันเหมือนกันอันนี้อันนี้นี่ก็เหมือนกันนี่ก็เหมือนกันนี่ก็เหมือนกัน ตามหลักคณิตศาสตร์แล้วว่ามันตัดได้เลยนะ ถ้าไม่มั่นใจก็อาจจะลองไปจัดรูปดู ก็ได้ อะตัดแต่ว่าต้องเหมือนกันทุกตัวนะถ้าไหนที่ไม่เหมือนอะ ก็คือตัดกันไม่ได้ ก็ตัดได้แบบนี้เลยแล้วทีเนี้ยมันก็จะเหลือตัวไหนบ้าง มันก็จะเหลือห้า เหลือสามเหลือสามแล้วก็เหลือห้านี้ อันนี้ก็โดนตัดนะมันอาจจะตัดไม่ถึง โอเค ทีเนี้ยมันเหลือห้ากับสามใช่ไหมแต่ว่ามันก็ยังมีมันก็ยังอยู่ใน square root นะก็เลยจะได้ r ใหม่อะเป็น absolute ของ root ห้า ลบ root สาม ส่วนด้วย root ห้าบวก root สาม ทั้งหมด ยกกำลังสอง ซึ่งพอกดเครื่องคิดเลขแล้วอะมันก็จะได้ค่า r ออกมา เท่ากับ 0.016 แบบนี้ก็ถูกแล้วแต่ว่าเราจะแปลงเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยก็ดีซึ่ง 0.016 อะมันก็คือ 1.6%นั่นเอง แต่ทีเนี้ยเขาอะบอกว่า R บวก T อะ ต้องเท่ากับหนึ่งถ้าเป็นค่านี้นะแต่ว่าถ้าเป็นค่า ถ้าเป็นค่านี้ มันก็จะเป็น R บวก T ต้องเท่ากับ100%แล้วก็เอาค่าไหนก็ได้อะไปคิดหา T ถ้าสมมติว่านี่เลือกใช้ค่าตัวเลขใช่ไหมที่ยังไม่เป็นเปอร์เซ็นต์นะก็จะได้ว่า T เท่ากับหนึ่งลบ R เท่ากับหนึ่ง ลบกับ0.016 ก็เลยจะได้ว่า T อะมีค่าเท่ากับ 0.984หรือว่าก็คือ98.4%นั่นเองจบแล้วข้อ B ประมาณนี้ครับเดี๋ยวจะไฮไลท์คำตอบไปให้ด้วย คำตอบก็คือตรงนี้ เออตรงนี้นะ ต่อไปข้อ C ก็คล้ายๆกันเลยขออนุญาตก๊อปสูตร ลงไปด้วย เธอยังก็ได้ยังก็ได้ ข้อ C เขาอะบอกว่า E อะเท่ากับ 0.5 V 0ถูกไหมก็แสดงว่าอะไรมันยังไม่ถึงหนึ่งของ V 0ด้วยซ้ำอะแสดงว่ามันน้อยกว่า ทีเนี้ย0.5 มันก็คือ หนึ่งส่วนสอง v ศูนย์หรือก็คือครึ่งหนึ่งของ v ศูนย์ใช่ป่ะเราก็ลองมาดูกราฟก่อนก็ได้ อะไว้ตรงนี้ ซึ่งมันคือครึ่งหนึ่งของ v ศูนย์ใช่ไหมแสดงว่า e อะต้องอยู่ตรงนี้ประมาณนี้ แต่แน่นอนว่าถ้า e อยู่ตรงเนี้ย มันติด v มันกำเนี่ยมันติดกำแพงอยู่อะ คลื่นส่งผ่านเข้ามาถูกไหม เอ้ยไม่ใช่คลื่นส่งผ่านคลื่นตกกระทบเข้ามามันติด V ศูนย์อยู่อะก็แสดงว่ามันอะส่งผ่านไปไม่ได้ถูกป่ะแสดงว่ามันก็จะมีแค่ คลื่นสะท้อนเลยแบบ100% ถ้ามองจากรูปอย่างเงี้ยเราเข้าใจหลักการอะเราก็จะรู้เลยว่าโอเคข้อเนี้ย R คือหนึ่งแน่นอน แต่ว่าอันนี้คำนวณหน่อยก็ได้เพื่อแบบความแน่ใจเนาะ ก็เหมือนเดิมจากสูตร R เดี๋ยวไปเอาสูตรมาก่อน โอเคเหมือนเดิม นี่จาก R เท่ากับเท่านี้ ในทีเนี้ยค่า K อะมันก็ใช้เหมือนเดิมได้เลยนะแต่ว่ามันจะมีแบบ I โผล่ขึ้นมานิดนึง เนื่องจากอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันแต่ว่าถ้าจำสูตรสำเร็จได้อะก็มันจะเป็นอย่างนี้ K หนึ่ง K หนึ่งเหมือนเดิม สอง ME ส่วนด้วย h bar กำลังสอง แล้วก็ K สองอะ มันจะได้แบบนี้ ก็คือ I อยู่ข้างหน้า แล้วในวงเล็บอะจะเป็นสอง m v ศูนย์ลบ e อันนี้ก็จะเป็นสูตรสำเร็จเมื่อ v ศูนย์อะมีค่ามากกว่า e แต่ว่าจริงๆเราอะใช้ k สองเหมือนเดิมก็ได้แต่พอคำนวณออกมายังไงมันก็ต้องติด i อยู่ดี ถูกไหม โอเคประมาณนี้เราก็คำนวณเลย solution ก็ จาก e เท่ากับ 0.5 v ศูนย์ ก็จะได้ k หนึ่ง เท่ากับ square root 2 me ก็คือ 0.5 v ศูนย์ ส่วนด้วย h bar กำลังสอง ก็เลยจะได้ k หนึ่ง เหมือนเดิมเลย ก็คือคูณเข้าไปก็เป็น สองคูณ0.5ก็คือหนึ่ง v ศูนย์นั่นแหละก็คือ mv ศูนย์ส่วนด้วย เท่านี้ และทีเนี้ยก็มาดู k สอง k สองอะใช้สูตรสำเร็จเลยนะ ก็คือ i แล้วก็คูณด้วย square root สอง m v ศูนย์ลบกับ e ใช่ไหม e ก็คือ0.5 v ศูนย์ แล้วก็ส่วนด้วย h bar กำลังสอง และทีนี้เราก็เหมือนเดิมข้างหน้าอย่าลืมติด i ก็เป็นสอง m คูณกับ0.5 v ศูนย์เพราะว่า v ศูนย์ลบ0.5 v ศูนย์ก็คือได้0.5เหมือนเดิม ก็แสดงว่า k สองที่เราได้อะ มีค่าเท่ากับ i คูณกับ square root สองคือสองคูณ0.5ก็คือ หนึ่งถูกไหมก็เหมือนเดิมเลย m v ศูนย์ส่วน h bar กำลังสอง ทีนี้เราก็ได้มาแหละ k หนึ่งกับ k สองเราก็ไปแทน ในสูตรของ r เหมือนเดิม จากสูตร r ก็จะได้ว่า r มีค่าเท่ากับ ทีนี้เราก็เอา k หนึ่งกับ k สองไปแทนได้เลย แล้วก็ k สอง อุ้ย k สองใหญ่มากแม่ เขียนไว้แล้วกัน ก็ลบกับ i mv ศูนย์ส่วน h bar กำลังสอง ข้างล่างก็เหมือนเดิมแค่เปลี่ยนเป็นบวกเนาะ อย่าลืมใส่ absolute กำลังสองด้วย ประมาณนี้ทีเนี้ยก็เหมือนเดิมเลยมันตัดกันได้ถูกปะอันนี้ก็ตัดอันนี้ได้ทั้งก้อนเลย ทีเนี้ยมันก็จะเหลือ อันนี้นะก็จะเป็นหนึ่ง ลบ i ส่วนด้วยหนึ่ง บวก i ทั้งหมดยกกำลังสองซึ่งพอกดเครื่องคิดเลขออกมาแล้วอะแบบพอคำนวณออกมาแล้วอะมันจะได้ค่า r เลยว่าเท่ากับ หนึ่ง หรือว่าเท่ากับ100 เปอร์เซ็นต์นั่นเอง ก็แสดงว่าเมื่อ r เท่ากับหนึ่งไปแล้วอะ t ก็เลยจะได้เท่ากับศูนย์เลย ข้อนี้ก็ประมาณนี้เลย เย่ จบแล้ว